ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับครูนอกกรอบพันหายากนะครับวันนี้ก็บ่ายแล้วนะครับพักเที่ยงนะครับมีเด็กนะครับเด็กมาท้านะครับ มาเล่นเกมกันนะครับเกมทายคำศัพท์ของชนเผ่านะครับซึ่งโรงเรียนที่ผมสอนเนี่ยนะครับมีหลายชนเผ่าอย่างเช่นชนเผ่าม้งชนเผ่าเย้าและอีสานคนไทยนะครับส่วนผมเป็นคนเหนือนะครับเดี๋ยวจะไปร่วมกิจกรรมเด็กๆถ้าใครทายผิดนะครับก็ลงทำโทษโดยการปะแป้งนะครับสนุกสนานกันไปนะครับไม่ซีเรียสนะครับถ้าใคร ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับฝาก subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ
ไปนะแต่ละภาษานะครับภาษาม้งยกมือ ม้งสองอีสาน สองยาว ยาวสอง เหนือหนึ่งเดี๋ยวจะให้กรรมการนะไอ้ครูไม่ได้โกงนะ ให้กรรมการนะเป็นคนอ่านนะว่าแต่ละภาษานะครับแล้วให้เราจำนะสมมติครูเหนือเนี่ยครูจะถามใครก็ได้ในนี้จะต้องตอบได้ถ้าตอบผิดครูจะโดนทาแป้งเนี่ย
ต้องตอบคำที่เรา
ได้เรื่องอะไรก็ได้ที่เราจดในนี้
ถ้าใครตอบถูกได้คะแนน
ได้ อ่านให้ฟังเลยดิ
โอ้
เอาค่ะที่จดไว้
ผลไม้ภาษาม้ง จืดจั่ว
อย่างนี้ต่อไปที่เอา
แมงเวา แมงป่อง
เร็ว
แล้วก็ เย้ากี่ผักทอด จีทำกับข้าว ข้าวจี่ข้าวย่าง แกงฮังเลแปลว่าแกงที่มันมีมันมีนั่นน่ะ จะเป็นความรู้สึก ย่งเฉีย ดีใจ เยี่ยมเมยฉันรักคุณ แอ่แล่อ่อนเพลีย น่าฮักแปลว่าน่ารัก
เอาแรกเริ่มเรื่องครูก่อน
ห้ามดูค่ะ
ต้องดูดิ
ไม่ดูค่ะห้ามดูค่ะ
แล้วครูจะอ๋อ ครูถามเหรอ
ค่ะ
เอา ภาษาเหนือถามเย้านะ
จำมาเลยค่ะมันไม่มีอะไร
ผักเหรอผัก
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยว อะไรวะ ผักกำปืน
ผักกำปืนอันนี้ใช่ผักหรือ
เออใช่
อะไร
ใช่ ใช่
ฝรั่งค่ะ
แล้ว ฮะ
ฝรั่งค่ะ
อะไรก็ถามไม่ได้เลย
ก็บอกกำปืนอ่ะ
อ้าวผัก ก็ผักกำปืนคือไอ้
โอ้
มาลงเลยแล้วมา
มาแล้วได้คนเหรอคะ
หา
เดินสองคนเหรอคะ
โดนเธอคนเดียวนั่นแหละฮะไอ้ช้างไม่ได้ฟังเลยมา
ครูคะครูได้คะแนนใช่ไหม
เดินไปใกล้ๆใกล้ๆ
ได้คะแนนมา ไปเหมือนถามไป
ไม่ได้ติดต่อ
ไหนเหมือนดิ
อะไรดีวะเดี๋ยวอะไร
เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นบอกแม่ดิบอก
อาหาร
ทำอาหาร
ถูกต้อง
อันนี้ปอได้ใช่ไหมคะ
ได้
ปอได้อีสานได้ อีสานได้
ต่อไปไอ้ปอยเนี่ยถามใคร
ถาม
ครู โอ้ง่ายมา ถ้าคุณชนะเธอโดนนะของเรานะ ไม่เลยเราต้องอยู่เธอต้องอยู่ข้างในนี่นะเธออย่าถามอย่างอื่นนะคุณไม่รู้คำตอบนะ นอกเหนือจากนี้เธอโดนนะ
อย่างนั้นหนูตอบได้เหมือนตำรวจอีกสิคะ
หา
ก็เมื่อกี้พวกหนูตอบได้เหมือนตำรวจอีก
ใช่ใช่ เอาแล้ว
ปอเดี๋ยวเราเอาคืนนะ
หน้ามาหน้ามา
หันหน้ามา เก๊หันหน้ามาดิเก๊
ไม้ผักสัตว์อาหารคำ
ผัก
ความรู้สึกคำด่า
ผักผลไม้ผักไปละ อะไรเนี่ย
ผลไม้
เรื่องสัตว์อ่ะ ถามอีสานนี่แหละ
มองมาทางนี้
อีสานก็หมูเลยอ่ะ
ไม่น่ารักเลย
แมงเว้า
แมงป่องค่ะ
นี่ไม่โดนเลย
เดี๋ยวมันหาคนหนึ่งเดี๋ยว
อะไรวะ
นี่คือฉากเด็ด
ไอ้เหมือนทาแทนเนี่ย
ไอ้เหมยไม่เอา ต้องหลงเลยนะต้องหลงเลยนะไม่เอาเอาหัว ไม่เอาไม่เอา
มือเองเอาใส่มือ
อะไรวะ
ตีเลย
ไอ้เนี่ยคือ ไม่เว้น
กูยังพูดไม่จบเลย
อ้าว ไอ้ที่ยังไม่ถามไอ้ ต่อไปต้อง อีสานทำโม
เอาอะไรดี
เอาแล้ว
เอา
อีสานหรือผลไม้
คำแรกถามหนูแล้วก็
อีสาน
ถามโม
ถามก็ต้องผลไม้
เอาความรู้สึกไงเอ้ยเอา ความรู้สึก
ง่ายไป
ง่ายเลย
ง่าย
เอาเอเล่ อ่อนเพลีย
โอ้
เอา
มาเราขอบ้างเราขอบ้าง
ใจเย็น
ฟองด้วยนะ
สี่คน
บอกก็โดน
บอกเลยนะ
มองเนี่ยเยอะเลย
มองก็เป็นอีสานนะลูกอีสานนะโดนด้วย แบ่งกันเพื่อน ให้ปองให้แกให้ปองช่วย
โอ้ย
ยังตกหัว อ่านเต็มหัวเลยเนี่ย ไม่โดน ไม่โดนผมปองสีขาวแล้วนะ
ตกลงใครได้เยอะใครเยอะสุด
มงได้สามค่ะ
3 ทีครับ
อะไรสามที
รอบวงอ่ะถ้าชนะรอบวงคือโดน3 ที เขาตกลงไม่เกี่ยวเขาตกลงกันแล้วเนาะใช่ไหมเถียงกันไม่ได้
ใช่
บอกว่าใครถึงสามคนนั้นชนะไม่ใช่เหรอ
เออชนะก็ได้ชนะก็โดน3 ทีไง
ไม่ใช่ไง
เอาไม่รู้
ไม่โดน
3ก็คือใครชนะคือ3 รอบ
อุ้ยไปเข้าตา โอ้เราเข้าไปแล้ว นี่ไงกูแก้เกมเดีย กูยังพูดไม่จบเลยว่าที่กูนะเนี่ย เรายังไม่ค่อยทานอะไรเยอะเท่าไหร่มั้ง
ไอเดีย
โอ้ย
ไอเดีย
โอ้โหเก็บแล้วพูดเลย